เรื่องเก่านมนานปีเราท่านรู้ดีเรื่องขุนช้างขุนแผนเรื่องรักครั้งวัยรุ่นก่อเรื่องเครื่องขุนสองขุนขุนแค้นขุนช้างเจ้าปัญญาคอยหาเวลายุ่งยิ่งชิงแฟนวันทองเจ้าคนซื่อ เอ้ยขุนช้างเลยตื้อเอามาครอบครองแทน
รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่คนดีผีเกรงใจยังไงยังไงก็ไม่รอแร่คนชั่วเราต้องฟันให้มันสูญพันธุ์รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่ รอแร่รอแร่
ศึกเหนือหรือศึกใต้บุกตะลุยคว้าชัยไปทั่วทุกแคว้นศึกรบไม่หวั่นใครศึกรักทำไมเจ็บใจสุดแขนชาเสือต้องไว้ลายสตรีทั้งหลายต้องเชื่อใจขุนแผนมาสิเข้ามาใกล้ๆเอ้ยขุนแผนจะกอดเธอไว้แน่นแน่น
พี่ใหญ่ แม่สีกับแม่ขมิ้นกลับมาแล้วพี่
นี่ แม่สองคนหายไปไหนกันมาตั้งนาน มานี่สิ ไหนมาบอกพี่สาวคนใหญ่คนนี้หน่อยสิ ว่ารักกับใครกันอยู่
บอกมาเถอะพี่สี พวกเรารู้กันหมดแล้ว
รู้หมดแล้วหรือ รู้ได้ยังไง
ก็ไอคนเนี้ย้
โอ ยโอ้ย
มันบอก
เอ็งบอกหรือ
ใช่จ้ะแม่น้องสาวจะปิดไปยายแม่คุณน่ะโชคดีที่สุดแล้วนะที่ได้หัวใจท่านขุนแผนมาครอบครองอ่ะแม่คุณน่ะได้คนดีที่สุดในแผ่นดินถือว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิดดอกโอ้ยโอ้
พี่ใหญ่ฉันกับแม่สีก็ตั้งใจมาบอกพี่ใหญ่
ย
ก่อนที่เราจะตัดสินใจไปทำสิ่งที่ดีสุดกับคนที่เรารัก
พวกเจ้าจักทำอันใดหรือ
ช่วยคนที่เรารักให้มีชีวิตอยู่เพื่อผดุงความยุติธรรมต่อไป
พี่ใหญ่ สิ่งที่ผิดพลาดของพวกพี่คือการมีผัวผิดมาแล้วแต่เพลานี้พวกพี่กำลังเดินตามคนผิดอยู่ พี่ใหญ่ พี่ชายฉันมิเหมาะมิควรกับพี่เลย พี่อย่าได้ชายตาแลตีตัวออกห่างจากเขา ก่อนที่เขาจะพาพวกพี่ไปสู่นรก
แล้วหากมีชายใด ที่ดีกว่านายเขื่องมารักพี่ พี่ต้องรีบคว้าไว้เลยนะ อย่าได้ปฏิเสธ
โอ้ ก็ในเม่นที่แสนดีของไอ้ปิ๋วไงจ๊ะ แม่คุณน่ะตีหัวเข้ามาทั้งสองครั้งละเขายังหาโกรธเคืองไม่แถมยังจะหาเวลามาปรับทัศนคติให้เข้าใจตรงกัน โอ้ย
ปรับอันใดนะ
ปรับทัศนคติไงจ๊ะหมายความว่า ปรับความเข้าใจ ให้รู้สึกตรงกันไงจ๊ะ โอ
เออใช่
้
หากนายคนนั้นน่ะฉันค่อยเห็นดีเห็นงามด้วย ใช่ไหมแม่ขมิ้น
ระหว่างในเม่นกับพี่ชายฉัน ฉันไม่เข้าข้างคนใดคนหนึ่ง แต่ตามสายตาที่ฉันเคยเห็นเขาในระหว่างที่เคยอยู่กับท่านขุนแผน เขามีเมตตามิน้อย มิเอาเรื่องเอาราวกับผู้ใด หากยอมได้เขาก็ยอม
นายเม่นของไอ้ปิ๋วอะไม่เคยหาเรื่องใครก่อนนี่ถ้าเป็นนายเขื่องนะป่านเนี้ยเรือนของแม่ๆทั้งหลายอะคงราบเรียบเป็นหน้ากองแล้วจริงหรือไม่เล่า โอ้ย โอ้ย เจ็บไปหมดทั้งตัวเลย โอ้ย
นั่นนายโป้งนี่
พี่ชายฉันมาแล้ว พี่ใหญ่ นี่เป็นคำพูดครั้งสุดท้าย ที่ฉันก็พูดกับพี่ ไว้เจอกันนะพี่
พวกเราหวังดี ต่อพี่ใหญ่และเพื่อนๆทุกคน รีบหาชายที่ดีไว้สักคน ก่อนที่พี่ขุนแผนของฉัน จะจับกุมตัวการใหญ่ที่คิดก่อความวุ่นวายให้กับแผ่นดิน พี่ใหญ่จ๋า พี่ใหญ่ ฉันลาก่อนนะจ๊ะ ลาก่อนจ้ะพี่ใหญ่ ลาก่อน
นี่ พวกเจ้าสองคนเป็นอะไร พูดอย่างกับ จะลาไปตายงั้นแหละ
พี่ใหญ่จ๋า พี่ใหญ่อย่าพูดมิเป็นมงคลเช่นนั้นสิจ๊ะ
ก็ดูนางสองคนนี่สิ พูดอย่างกับจะลาไปตายไม่พอกอดข้าซะตัวชาไปหมด
พี่ใหญ่พูดเสียฉันใจหายวาบ คงไม่เป็นดังที่คิดดอกพี่ใหญ่ ทั้งสองสาวจะตายได้เยี่ยงไร
ลาก่อนนะ พี่ชาย
แม่นาง แม่นางจักไม่ไปเยี่ยมท่านเจ้าเมืองหน่อยหรือ
ท่านเป็นอันใดหรือ
ท่านเศร้าหมองนัก เพราะคิดถึงลูกชายของท่าน
เด็กคนนั้นนี่เอง แม่สี เราได้ไปกันเถอะ
แม่ขมิ้น เราจะมาลาท่านเจ้าเมือง ไม่กลัวว่าใจเราจะเปลี่ยนเมื่อเห็นหน้าท่านหรือ
แม่สีท่าทางใจอ่อนนัก อาจเปลี่ยนได้แต่ข้าหาเปลี่ยนไม่ ลองตั้งใจแล้วก็จะทำให้สำเร็จ แต่ขอเข้าไปกอดเขาอีกสักครั้งเพื่อบอกลา
แม่นางสอง มาพบท่านเจ้าเมืองเหรอจ๊ะ
จ้ะท่านรอง
งั้นเชิญไปบนเรือนก่อน
จ้ะ